ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน trick นะครับสำหรับตัว Middle Mouse Button หรือว่า Middle Click จริงๆ มันทำอะไรได้หลากหลายนะปกติที่ทั่ว ๆ ไปนะครับ ที่สำหรับท่านที่ใช้งานคอมพิวเตอร์อยู่นะทั่ว ๆ ไปเลย ก็จะเอาไว้เลื่อนหน้าเว็บไซต์นะหรือว่าหน้าเว็บอะไรก็แล้วแต่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างเงี้ยนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปกติเงี้ยนะครับ ก็จะใช้งานอยู่ประมาณอยู่แค่นี้ แต่จริงๆมันทำอะไรได้มากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เป็นขั้นเป็นตอนเลยนะ คุณดูตามแล้วกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ สำหรับวิธีการนะวิธีการนั้นหนึ่งเลยนะครับเวลาคุณเปิด หน้าเว็บไซต์อย่างเงี้ยปกตินะถ้าคุณคลิก อย่างเงี้ยคลิกซ้ายมันก็จะตัดเข้าหน้าเว็บไซต์อย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณใช้ Middle Mouse นะไอตัวไอ้ looking นะถ้าคุณคลิกที่ looking นะที่ตัวนี้นะ ปุ๊บมันจะเปิดหน้าเว็บเนี่ยที่แท็บใหม่นะครับ มันจะเปิดหน้าเว็บที่แท็บใหม่นะครับ ดูอีกครั้งนะปกติทั่วไปนะถ้าเราคลิกตามปกตินะคลิกซ้าย มันจะตัดเข้าหน้าเว็บนี้ แต่ถ้าคุณใช้ตัวเมาส์กลางนะหรือไอ้ looking เนี่ย middle click นะ คลิกมันจะเปิดที่แท็บใหม่นะครับถ้าคุณต้องการปิดแท็บเนี่ยคุณก็เอาสามารถนะคุณเอาเมาส์มาวางที่ตัวนี้ แล้วก็กดที่ตัว middle click นะครับมันจะปิดแท็บ นะครับ มันจะปิดแท็บคราวนี้เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เวลาคุณเจอลิงก์ในเว็บไซต์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สมมุติ คุณจะคลิกเข้าไปเนี่ยสัตว์พันธุ์แท้นะสมมุตินะคลิกมันจะตัดเข้าหน้า ตัวหน้าเว็บนี่เลยนะหน้าเว็บตัวเนี้ย แต่ถ้าคุณใช้เมาส์กลางตัว middle click นะคุณคลิก สัตว์พันธุ์แท้เมื่อกี้เอาเป็นอันนี้นะคุณคลิก ปุ๊บมันจะเปิดที่แท็บใหม่นะครับ จะปิดก็สามารถปิดที่ได้ที่ตัวนี้ แล้วก็คุณมาดูเนี่ยคุณเอาไอ้ตัว middle click เนี่ยมาคลิกที่ลอง ที่ปุ่มนี้ดูเห็นไหมมัน จะตัดมาหน้านี้นะเอาใหม่ดูใหม่นะคุณเอาเมาส์มาวาง ที่ปุ่มนี้นะ มันจะเปิดตัวที่หน้านี้ ถ้าคุณเอาเมาส์มาวางที่ตัวนี้ลองดู เห็นไหมมันจะกลับไปที่หน้าที่เราเคยเปิดมาแต่ตะกี้ถ้ามาวางที่ปุ่ม refresh มันจะ refresh หน้าเดิมนะครับ แต่ว่ามันจะ refresh หน้าเดิมแต่เปิดที่แท็บใหม่นะครับ คราวนี้ถ้ามาวางที่ปุ่ม Home เป็นไง มันจะกลายเป็นหน้านี้นะ มันทำอะไรได้หลากหลาย เอากรณีเอาคุณดูตัวนี้นะ ดูตัวนี้ที่เป็นแถบ bookmark อยู่นะ ปกติถ้าคุณเปิด เอาเมาส์คลิกซ้ายธรรมดานะมันจะตัดหน้าเว็บนี้ไปนะครับ มันจะเปิดที่ตัวนี้นะแต่ถ้าคุณเปลี่ยน มาเป็นไอตัว Middle Click นะ คุณคลิกเลยนะครับมันจะเปิดที่แท็บใหม่เห็นไหม โอ้โหมันทำอะไรได้หลากหลายนะถ้าที่แท็บ bookmark อ่ะ มันจะเปิดที่ตัวแท็บใหม่นะครับ คราวนี้สำหรับตัว Middle Click กับตัวระบบ Windows นะโอ้โห หลากหลายนะก่อนอื่นเลยนะไอตัวโปรแกรมคุณต้องลากมาไว้ที่ Taskbar ก่อนนะ ลากมาไว้ที่ Taskbar ก่อน สมมติคุณจะเปิดตัวนี้นะคุณมา Middle Click ที่ตัวนี้เห็นไหม มันจะเปิดตัวหน้าเว็บขึ้นมานะครับ แต่ถ้ามาที่ตัวนี้มาที่ตัว File Explorer มันจะเปิดตัว File Explorer ขึ้นมานะครับคลิกอีกครั้งก็จะเปิดขึ้นมาอีกหน้าอีกคลิกอีกครั้งก็จะเปิดขึ้นมาอีกหน้าอีกนะครับ มันทำอะไรได้หลากหลายถ้าเป็นพวกโปรแกรม เป็นพวกโปรแกรม ตัวนี้มันก็จะเปิดตัว ไอตัวโน้ตขึ้นมานะแล้วแต่ว่าคุณจะเอามาวางเอาอะไรมาวางไว้ที่แท็บ Taskbar นะครับถ้าเขารองรับ นะครับรองรับเขาก็จะเปิดตัวขึ้นมานะครับ เนี่ยก็เป็นทริคนะครับหรือว่าเคล็ดลับนะการใช้ตัว เมาส์กลางนะ Middle Click Button นะครับของตัวเมาส์ของเรานะครับให้เป็นประโยชน์นะ สูงสุดนะไหนๆเราก็ใช้เมาส์แล้วมันจะมีคลิกซ้ายคลิกขวาแล้วก็ ตัวเมาส์กลางโอ้ผมลืมไปอย่าง ลืมไปอย่างเดี๋ยวแถมหน่อย นะครับเปิดตัวหน้าเว็บขึ้นมา ตัวนี้นะเปิดขึ้นมาถ้าคุณคลิกค้างอ่ะ คลิกค้างมันจะเป็นการรูดอย่างนี้นะครับ ถ้าหน้าเว็บมันกว้างมีซ้ายขวาคุณก็สามารถลากไปซ้ายขวาได้เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณคลิกค้างเนี่ยไม่ว่าหน้าเว็บจะยาวขนาดไหนคุณสามารถรูดลงมาได้เลยนะครับ เนี่ยก็เป็นวิธีการนะการใช้ตัว ลูกเลื่อนนะในตัวเมาส์ของเรานะครับลูกกลิ้งลูกเลื่อนในตัวเมาส์ของเรานะครับให้เป็นประโยชน์อย่างสูงสุด ยังไงถ้าคลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ